เอาครับมาสู่เกมการแข่งขันนัดที่2เลกที่2นั่นเองนะครับระหว่างท่านภูมิกับท่านจ๊อดนะครับเป็นท่านภูมินะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนท่านจ๊อดนะครับผมมาเป็นยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหยิง เกือบไปนะครับผม ครับท่านจ๊อดก็ ท่านภูมินะครับผมมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ทีม PEX นะทีม PES นี่คือเป็นเจ้าบ้านนะครับผมส่วน ท่านจ๊อดนี่คือ KAA เนาะนะครับเอาละครับ นี่ครับ ใครเป็นใครไม่รู้ครับนะตอนนี้ในนี้น่าจะเป็นท่านภูมินะท่านภูมิบุกมาครับบุกมาหลุดมาแล้วจังหวะนี้ได้กระชากมายิงโอ้โหเกือบไปฮะ เกือบไปเลยทีเดียวนะฮะ ครับ ตั้งเตะนะครับผมสาดขึ้นหน้าไปของจอร์ดนะฮะ จอร์ดมาแล้วก็โขกมาจังหวะนี้ครับแทงมาขึ้นหน้าครับจังหวะนี้ได้มีจังหวะยิงโอ้โหเซฟไว้ได้ครับโอ้โหท่านจอร์ดมีโอกาสได้ยิงฮะ ครับท่านภูมิมาในชุดสีขาวนะครับท่านจอร์ดมาในชุดสีแดงเนาะ ครับจังหวะ3ประสานครับใช้วิธี3ประสานมาแทงทะลุครับโอ้ไม่ทะลุนะฮะ จังหวะนี้ออกซ้ายมาตบเข้าตรงกลางครับจอร์ดเข้าตรงกลางโอ้โดนภูมิตัดบอลไม่ได้ภูมิแทงทะลุเผื่อมา ยังไปตัดบอลไว้ได้นะครับคืนหลังไปก่อนจอร์ด โยนขึ้นมาครับจอร์ดออกซ้ายไปออกซ้ายแทงขนานมาแล้วก็ พยายามตบเข้ากลางครับเอาจังหวะนี้ครับเอาครับท่านภูมิออกมาทะลุมาแล้วจังหวะนี้ได้มีจังหวะพลิกจังหวะนี้ยิงติดบล็อกครับ เกือบไป ครับมันเลยทีเดียวโต้กันไปโต้กันมานะฮะจังหวะนี้ ครับภูมิตัดบอลได้ภูมิตัดบอลได้เอาครับพาบอลขึ้นมาออกแล้วก็เข้ามาตรงนี้พลิกได้ครับจังหวะนี้โอ้โหพลิกได้แล้วก็ยิงโอ้โหเกือบไปครับ เกือบเข้าครับ ครับ ลูกสาดขึ้นมาครับจอร์ดสาดขึ้นมาได้มงไหมจังหวะนี้ได้มงครับมาถึงหน้าประตูเลยทีเดียวโอ้โหจังหวะนี้ได้แทงทะลุไหมจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โหเซฟไว้ได้ปีเตอร์เช็คของภูมิ ขว้างบอลเร็วเลยขว้างบอลเร็วมาครับจังหวะนี้ โอ้ตัดบอลไม่ได้เอาครับโอ้เล่นบอล จังหวะเดียวถึงหน้าโกเลยครับพยายามพาบอลมาจังหวะนี้เบียดทันไหมโอ้จังหวะนี้เสียบฮะ โอ้ลูกนี้ต้องโดนเหลืองแล้วนะฮะ ท่านภูมิครับ ครับ ลูกฟรีคิกของจอร์จครับ ครับสาดขึ้นมาครับจังหวะนี้มง คืนไปก่อนนะครับจังหวะนี้สาดโอ้โห เสมอกันอยู่0-0นั่นเองนะครับตอนนี้ครับ จอร์จกับภูมินั่นเองนะครับ ครับ ท่านจอร์จเป็นทีมบาเยิร์นเนาะส่วนท่านภูมิก็เป็นคาชิมะเอลเลอร์นั่นเองครับ ครับ ก็ ต่อกันเลยช่วงเวลา หลังนะครับครับ นี่ครับ ท่านภูมิมีจังหวะได้ล็อกมาจังหวะนี้จ่ายเพื่อมาแล้วก็ยิงโกล สุด โอ้โหท่านภูมินำไปแล้วครับภูมิกฤษดาครับผม เอาครับสถานการณ์ตอนนี้ครับเพราะว่านัดแรกท่านจอร์จชนะมา 2-0 เนาะ นะครับผมเอาจังหวะนี้ได้หลุดมาจังหวะนี้ ภูมิเกือบได้ประตูที่2ครับ นัดที่แล้วเล็กแรกนะครับท่านจอร์จชนะไป 2-0 นะครับชนะในบ้านนะครับส่วนวันนี้ท่านภูมิเล่นในบ้านบ้างนะครับต้องยิง อีกหนึ่งลูกนะครับเพื่อตีเสมอให้ได้นะครับ ก็ยังเสียเปรียบอยู่นะครับตอนนี้นะครับด้วยผลประตูรวมอเวโกนะครับ จังหวะนี้ครับ ท่านภูมิแทงบอลมา เอาครับ ตบเข้าตรงกลางครับผมเอาโดนท่านจอตัดได้ครับจังหวะนี้วางตักข้ามยาวมาลูกนี้ยังดักบอลไม่ได้เอาจังหวะนี้ได้สับไกลเลยยิงโอ้โหหลุดกรอบได้อย่างไร หลุดกรอบได้อย่างไรนะเนี่ยโอ้โหลูกนี้ได้ส่องโล่งๆ โอ้โหยิงหักมุมเกินไปฮะ ครับเล่นบอลสั้นครับสำหรับท่านภูมิ เกือบไปครับถ้าโดนอีกลูกในมีผลต่อเวโกแน่เลยครับท่านภูมินะฮะเอาครับจังหวะนี้ ท่านจอร์จนำ ก็ผลประตูรวมท่านจอร์จนำอยู่ 2-1 นะครับยังเป็น 2-1 อยู่นะครับผม ครับจังหวะนี้เอาท่านจอร์จตัดได้ เคาะแล้วก็วางยาวมาลูกนี้หลุดไหมหลุดไหมจังหวะนี้จอร์จหลุดไม่หลุดครับยังเบียด เก็บบอลไว้ได้ครับภูมิเก็บบอลไว้ได้ครับจังหวะนี้เอาครับขาบอลขึ้นมาแทงทะลุมาจังหวะนี้ ยังดักบอลไว้ได้ครับแล้วก็วางยาวเลยครับจอร์จวางยาวโขกยังเก็บบอลไว้ได้ครับสำหรับภูมิ ตัดบอลไว้ตัดบอลโดนจอร์จตัดบอลไว้ได้อีกแล้วครับผมภูมิตัดบอลอีก พาบอลขึ้นมาจังหวะนี้ สไลด์ไว้ได้ครับจังหวะนี้แทงทะลุมาโอ้โหตวัดคืนไปก่อนครับจอร์จคืนหลังเอาครับโดนบีบครับโดน pressing เอาติดบล็อกจังหวะนี้เอาท่านภูมิตัดบอลได้นี่เขตอันตราย one two มาจังหวะนี้ตบเข้ามาแล้วก็ยิงโกล โอ้โหตอนนี้ผลสกอร์เป็น2เท่า 2-2 เท่ากันแล้วนะครับเพราะว่า จอร์จท่านจอร์จชนะในบ้าน 2-0 นะครับนัดนี้ถ้าสามารถท่านภูมิชนะในบ้านได้ก็จะเสมอกันนะครับโอ้โหจะตัดสินอย่างไรจะต้องเล่นสนามกลางหรือไม่นะครับก็ติดตามกันต่อไปเอาต ต้องเปลี่ยนแท็กติกแล้วนะครับช่วงท้ายเกมนะฮะท่าน จอร์จนะครับเปลี่ยนแท็กติกท้ายเกมนะตอนนี้ฮะ ปรับแท็กติกกันจ้าละวันเลยทีเดียวนะครับโดนยิงนำไปถึง 2-0 นะครับ ก็สถานการณ์ไม่ดีนะถ้ายิงโดนท่านภูมิยิงนำเป็น 3-0 นี่คือจบเฮเลยทีเดียวนะครับตกรอบนะครับ จังหวะนี้ครับเอาครับจอร์จวางบอล ยาวขึ้นมาจังหวะนี้ตวัดคืนไปครับท่านภูมิ ตบเข้ามาครับตรงกลางครับเอาจะต่อบอลมาแล้วฮะตอนนี้ครับมาถึงแดนหน้าจะพลิกบอลได้หรือไม่พลิกบอลได้หรือไม่ พลิกไม่ได้ยังครองบอลเหนียวแน่นนะ ภูมิหาบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้ริมเส้นแล้วก็ครอสเข้ามาแล้วก็โอ้โหยังมงสกัดออกไปได้ครับจอร์จ ยังครองบอลโอ้โหกดดันบทขยี้อย่างหนักเลยนะท่านภูมิบทขยี้อย่างหนักได้พลิกไหมโอ้โหเคลียร์บอลออกไปได้ครับจอร์จ จังหวะนี้ฮะ โอ้โห เอาครับจังหวะนี้เป็นการครองบอลในช่วงท้ายเกมของจอร์จนะครับของท่านภูมินะครับท่านภูมิได้บุกอย่างหนักโอ้โหถลับไปนะฮะครับจอร์จจะได้โต้หรือไม่จังหวะนี้จอร์จจะได้โต้โอ้โหโดนตัด ยังไม่ฟาวครับกรรมการให้เล่นต่อ นะครับตอนนี้จอร์จออกซ้ายมาแทงมาตรงขึ้นหน้าครับพลิกได้หรือไม่เอาละครับออกมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายครับจะได้ครอสไหมครอสมาลูกนี้ได้โมงไหมโอ้โหสกัดออกไปได้ครับภูมิเอาครับจังหวะนี้ แถว2ไหมจอร์จแถว2ไม่ได้จริงไหมโอ้โหจังหวะนี้ข้ามคานไปฮะ โอ้เสมอ